Did I say that out loud?
นี่เนี่ยตรงตรงตึกนั้นตึกนั้นตึกนั้นเห็นมีตัวล้มอยู่เห็นปะ
อยู่บนตึกอยู่บนตึก
เดี๋ยวมันได้มาดิสวยสวยบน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  บนตึกบนตึกมีเราตึกมี
Charging up my shield.
เป๊ะเป๊ะ บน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 
Bogey in my crosshairs.
ไปเลย
ตายหมดอุ้ยไอ้เหี้ยแป้วไอ้เหี้ยตีอื่นมาตีอื่นมา
Got my head on your feet. Lifeline's got your back.
เข้ามาดิ
ชุบชุบมันดิชุบมันดิ เขาวนออกมา
อยู่ขึ้นมาอยู่ด้านบน
อยู่อยู่ตรงเพื่อนนะ
เดี๋ยวมันอยู่ด้านบน
ด้านบนเหรอ
เฮ้ยปาแตนมันกัน
เต็มเดี๋ยวกูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อม
โอเค
มันอยู่ไหนวะ มันไม่ได้อยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างบนเหรอ อุ้ย เต็มกับว่างเต็มกับว่าง แตกจะตายจะตายจะตายไม่ได้ตายเลยไม่ได้ตายเลย สวยสวยขอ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 บอลครับบัตร ไว้ไว้พี่ตีอื่นอีกอะตัวนี้อีกอะ บึ้มกูแตก
เฮ้ยโอ้โห
ไอสัตว์เอ้ย ข้างนอกข้างนอกสองตัวสองตัว โอ้โหโคตรนัวโคตรนัว ไอ้ตอนแรกตอนแรกตอนแรกมันมีตอนแรกมันมีสามตีวะตีหนึ่งตีสองแล้วก็ตีเราเว้ย สมัครตีอื่นมาจากไหนวะ